เสื้อชมพู โบที่ผมก็ชมพู
บ๊ายบา
กระเป๋าก็ชมพ
ยไม่ได้เข้าไปส่งใน gate นะ
ู เขาจะ go inter แล้ว
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยจ้า
เขาจะบ๊ายบายไทยแลนด์แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนเอสซี่จากช่อง The Siamese นะเห็นยักษ์ข้างหลังไหมเอออยู่กันที่สุวรรณภูมิค่ะวันนี้จะมีบินนะคะ จากกรุงเทพ ไปสวีเดนอีกแล้ว เดี๋ยวลงข้างล่างไปหาอะไรกิน ไม่ไหวเราหิว แล้วก็คิดว่าอาหารใน บนเครื่อง คงไม่คณามืออีฉันหรอกค่ะ เอ๊ะ เราขอลิฟต์ลิฟต์มายังวะ อ้าวก็ไม่ถูกอีกนี่ไงภัตตาคาร restaurant อาโก ร้านปิดเกือบหมดเลยอะ รุ่นก็ปิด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  เออไปหาไส้กรอกเซเว่นอีเลฟเว่นกินแล้วกัน คือเรื่องผลโควิดอะกลัวจริงๆนะ แต่ว่าถ้าคนอยู่กรุงเทพอะอาจจะหาที่ตรวจได้ง่ายกว่า อาจจะมีที่ตรวจที่ผลแลบออกค่อนข้างเร็ว แต่ว่าอยู่ภูเก็ตอะนี่เราไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วนะ คือ มันได้แค่นี้จริงๆอะ เปล่าก็หาไม่เจอ น้ำมันเนี้ยโอเคกินน้ำมันนี้แล้วกัน ก็ซื้อไส้กรอก มีน้ำอยู่แล้วอ่ะทุกคนมีคุกกี้ เพราะว่าเขาแจกบนเครื่องไม่ได้ อันเล็กมากเลย อันเล็กจริงๆอันเนี้ย เงียบกริบ เงียบเหงา เงียบเสียบ แวะชาร์จแบตตรงนี้ก่อนแล้วกัน เยอะ อุ้ย เขากำลังบอดเลย เขียนแค่ว่าแมคคาเฟ่ไม่ใช่คาเฟ่เหรอ สรุปคือได้แมคโดนัลล์ง่ายสุดแล้ว เดี๋ยวเรารอไปรับตรงนั้นแหละ ไม่ได้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าบนเครื่องมันจะไม่มีอะไรทานนะ แล้วมีคนมองด้วยอะพอเรา vlog แล้วก็มีคนมองว่าเรา vlog อยู่ นี่เป็นนักเก็ตนะ มีภาษานี้ด้วยอ่านว่าไง ต้องให้ซานาช่วยอ่านแล้วแหละ แล้วก็ ชอบ packaging มากเลยอะดูดิ classy จัง นี่ มันคือเบอร์เกอร์นั่นแหละทุกคน เป็นเบอร์เกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาเราก็ไม่รู้ว่ามันคือเบอร์เกอร์อะไร Mayo dip garlic mayo คนน้อยมากเลย มันก็จะมืดๆหน่อยมีคนมารับแหละ ถึงแล้วเดี๋ยวไปหาไลก้าก่อน Hello ไลก้า No No Hey
Får vi komma in?
Hi
Hej!
Like it.
Äntligen! Vem var det som kom?
Oh, she wants you to go to the sofa.
Ja.
Okay, I'm coming then.
<laughs> Was it good fly or you're tired?
Yeah, I'm tired, but it was okay.
Yeah.
Go meet. No.
Men.
Who's coming, mommy?
Yes!
Are you done now?
No, she don't want to know what we...
<laughs> No, like it. It's Thai language.
Uh-huh.
How do it's gonna be so difficult to live life if you.
Take the blue gloves.
No, I don't want it. I- I'm gonna film. I'm gonna put it here.
Uh,
Don't worry, my babe. I'm gonna.
trust you, me. Your face is gonna hurt now.
Is it?
Yeah, good gloves.
<laughs> Good.
You can borrow my good gloves.
No, that's okay. I can use this one, my babe. Help me. Help me. Eh, eh, wrong, wrong finger.
Uh, annoying doing these kids.
<laughs>
They're like they're retarded or something.
Ah, whoa, whoa, like this. <laughs> I'm not retarded.
No.
That's cool.
No.
No, not much. อากาศวันนี้อยู่ที่ How many degree, my babe?
Minus nine.
Minus nine ลบเก้าอ่าฮะ
Okay.
So cool watch. It's cool dog. My my nose getting frozen. Uh, Stockholm แหละ Nej, det är okej. Tack. หนาวไหม Is it cold?
Si, si, senor.
What?
I need my beard.
Yeah, you need your beard. ชาหูแล้วก็ชา ชาหมดทุกสิ่งแล้วนี่คือต้องปล่อยผมอะเพราะไม่ปล่อยผมไม่ได้แล้วก็ต้องหาหมวกใส่เอาตรงๆนะนี่คือขนาดว่าใส่ถุงมือแล้วนะนี่คือถุงมือหนาด้วยนะคือมือยังแบบ ไม่ไหวอะหนาววันนี้เป็นวันแรกที่ออกมาเดินเจออะไรหนาวๆด้วยแหละ ก็เลยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ วันนี้พาไลก้าเดินไกลหน่อย ตรงนี้วิวสวยมากเลย เขาทำอะไรกันอะ ยิ้มไม่ได้เลยนะ เหมือน เหมือนไปทำโบท็อกหน้ามา แก้มแดงอะเห็นไหม แก้มแดงเลยเพราะว่ามันหนาวมาก ดีใจมากที่ได้ กลับเข้ามาข้างในแล้ว โทรศัพท์เย็นเลยอ่ะ My cold my phone is so cold.
Yeah, I do remember too.
And I rem- I remember once that I went out there and I was just taking the picture, and then it just cut itself, like switch it off because it was too cold.
Yeah.
นี่นะจริงๆมันเป็นที่วางเฉยๆใช่ไหม กะว่าถ้ามันใส่ตรงนี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวจะเอาไว้เป็นที่วางคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ก็จะเห็นวิวข้างนอก แต่ว่าสวยแหละ แต่ว่าหนาว
Sometimes.
<laughs> How do you call it, my babe? This one?
Majskaka.
Corn cookie.
Cookie.
เป็นเหมือน corn cookie อืมทำจากข้าวโพด That is made from corn.
Yes.
Yeah. ชอบอีกอย่างหนึ่งคือที่เนี่ย มันจะมีพวกอาหารที่เป็นแบบ alternative healthy เยอะ
Could be.
อืม อันนี้เป็นป๊อปคอร์นใส่เสื้อประมาณสองสามชั้นได้
Otherwise, but.
ข้างในก็จะมีชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งนะ เป็นวอร์มๆแล้วก็เป็นเสื้อโค้ทนะคะ เอ่อมันก็จะ เหมือนแบกเสื้อหน่อยนึงก็จะร้อนๆหน่อยนึงนะ แล้วก็ กระเป๋า ง่ายๆเลยเดี๋ยวจะไปซื้อของเข้าบ้าน เดี๋ยวรอแฟนก่อน <laughs> ไม่ใช่ถุงเท้าดิ ถุงมือเพราะว่า เอ่อถ้าอยู่ในรถก็เหอะแต่มันก็ได้หนาวมันก็จะใช้ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่ได้เนาะใส่ไปสักนิดนึงแล้วกันข้างนอกก็ยังหนาวอยู่ตอนนี้อากาศประมาณลบห้านะคะ